Jeg trodde, jeg trodde det var en fugl som satt oppå der.
<laughs> ฮะ
Jeg var heilt sikker på det var en fugl.
Å ja, fugler. På tur hver dag. I går også vært her.
Ja, det er bra. Det er første gang du, du har aldri vært på denne rampa.
Nei, det er ikke.
Nei. Da skal vi det.
Jeg er ikke sikker jeg tør å gå opp på der nå, jeg med mi hø...
Skal ta bilde da?
Å ja, det var fugler, ja.
Ja, har fugler.
Ja. <laughs>
Det var det jeg syns det.
Mm.
Vi venter til du er ferdig, vi. Bare tar jeg sekken.
Ja. Ja. Mhm. Gå på tur.
Mm.
Bare
อยู่เยี่ยมควรนมเด้อพุ่นนะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะมันควรนมอ่ะ เพราะว่าหยังผู้ชายมันมาถ่ายรูปนำ ผู้ชายมาถ่ายรูปด้วยพุ่นน่ะอ๋อมันหยุมแม่กระดกกระเดียเด้อมัน มันบ่มักผู้ชายมอแม่มันห่วงพุ่นน่ะ ร้อยเล็บมันน่ะ จักเล็บมันจิกอยู่ จวดจวดจวด จวด เฮ้ ย่างบ่ได้ เอ้ ปล่อยให้เข้าไปก่อน งั้นบ่ลูกฮะ โอ้ยมันแดดกระดกกระเดีย แดดกระดกกระเดียเด้อ หัวเรือเด้อนะหัวหัวเรือ คันอีสานย่างอันมือละสองรอบ ภายในเดือนหนึ่งเด้ อีสานนี่เหลือแต่กระดูก <laughs> เหลือกระดูกหมายความว่าไขมันมันสิบ่มีน่ะนะ ไขมันมันบ่มีมัน burn ดีกระโดกกระเดียเด้อ เออ สิเอาเล็กเซ็กซี่ซ้ำใด เนี่ย burn มือละกิโลพุ่นนะพี่น้อง คันย่างแล่นขึ้นแล่นลงนะมือละสองรอบนะ ไขมันมัน หุ่นมันจะกระชับเพรียว โอ๊ยฮ้อนบ่เนี่ย